งานก่อสร้างสะพานในปัจจุบันจะเป็นการก่อสร้างโดยนำชิ้นส่วนต่างๆ เช่น เสาเข็ม คานคอนกรีต หรือ plank girder เป็นต้น ซึ่งจะหล่อจากโรงงานในรูปของคอนกรีตอัดแรง แล้วขนส่งไปยังสถานที่ก่อสร้างเพื่อทำการก่อสร้างต่อไป โรงงานผลิตเสาเข็ม หรือคานคอนกรีตอัดแรง จะประกอบด้วย plant คอนกรีต เพื่อผลิตเป็นคอนกรีตสำเร็จนำไปหล่อชิ้นส่วนต่างๆ รอกยกถังคอนกรีตที่จะนำไปเท แบบสำหรับหล่อ แท่นยึดเหล็กเส้น และเครื่องดึงเหล็ก ก่อนการหล่อเสาและคานคอนกรีตอัดแรง จะต้องเตรียมแบบสำหรับหล่อ ลวดสแตรน เหล็กปลอกให้มีขนาดถูกต้องตามแบบ ตรวจสอบมาตรฐานมอก.และผลทดลองของเหล็กสแตรนและเหล็กปลอก ความแข็งแรงของแบบ ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องจักรและเครื่องมือต่างๆ เช่น แพลนคอนกรีต อุปกรณ์การดึงลวดอัดแรง ต้องมีเอกสารรับรองการปรับเทียบ และมีระยะเวลาครอบคลุมระหว่างการปฏิบัติงาน ตรวจสอบความแข็งแรงของแท่นรับแรงดึงของเหล็กสแตรน ลิ่มและปลอกจับลวด เหล็กปิดหัวท้ายของแบบหล่อต้องได้ฉากกับตัวเสาหรือคาน ตรวจสอบอัตราส่วนผสมของคอนกรีตตามที่ออกแบบไว้ และทาน้ำมันแบบ ขั้นตอนการหล่อเสาเข็มหรือคานคอนกรีตอัดแรงมีดังนี้ หนึ่ง ทำการดึงลวดให้ได้แรงตามที่กำหนด สอง ทำการติดตั้งแบบให้ถูกต้อง สาม ผูกเหล็กปลอกแต่ละจุดยกให้ถูกต้องตามแบบ สี่ ผสมคอนกรีตให้ถูกต้องตามอัตราส่วนผสม ห้า ตรวจสอบความข้นเหลวของคอนกรีต หก เก็บตัวอย่างหล่อแท่งคอนกรีตเพื่อหาค่าการรับแรงอัด เจ็ด ทำการเทคอนกรีตลงในแบบ แปด เขย่าให้คอนกรีตแน่นตัว เก้า แต่งผิวหน้าคอนกรีตให้เรียบร้อย สิบ เมื่อคอนกรีตเริ่มแข็งตัว ให้ทำการบ่มคอนกรีตทันที เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะต้องปฏิบัติดังนี้ ตรวจสอบค่ารับแรงอัดของแท่งคิวบ์ทุกวัน ทำการตัดเส้นลวดเมื่อค่ารับแรงอัดของแท่งคอนกรีตผ่านตามข้อกำหนด ตรวจสอบขนาดของชิ้นส่วนที่หล่อเมื่อถอดแบบแล้วให้ถูกต้องตามแบบ วัดฉากด้านตัดของชิ้นส่วนที่หล่อ ก่อนตัดลวดอัดแรงต้องตรวจสอบกำลังรับแรงอัดของแท่งคอนกรีตให้ได้ค่าตามที่แบบกำหนด และเมื่อจะตัดลวดอัดแรงให้ลดแรงดึงลวดอย่างช้าๆจนกระทั่งแรงดึงหมดไปจึงทำการตัดลวดอัดแรง และให้ตัดลวดใกล้กับชิ้นส่วนมากที่สุด